โอม อิมัสมิง อิมินา เปรีย แม่โสมาโสธายะ กายะเวเจียเจอตัง อหัง เวนเรีย ออมโสมา สีวิกาเทวนาคเทวี กษัตรีเทวนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์แหล่งน้ำทรัพยากรธรรมชาติ ผู้เป็นพลังผลักดันการสร้างความเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ เกรียงไกรเรืองอำนาจไปทั่วสารทิศ แม่โสมาผู้เป็นนาคราชเป็นต้นตระกูลแห่งวงศ์วานอาณาจักรขอมเก้าเศียร มารดานาคีผู้ให้กำเนิดผู้ขยายเผ่าพันธุ์เพิ่มจำนวนประชากรนาคราชกึ่งมนุษย์กึ่งนาคราช แม่โสมาสีวิกาเทวนาคเทวี ผู้แบกภาระหน้าที่อันใหญ่หลวง ลูกจะขอวโรกาส ถวายรำบูชาแม่โสมา และองค์ครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ด้วยหัวใจ